วันที่ 13 วันพฤหัสที่ 13 กรกฎาคมที่อาคารรัฐสภาริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา แถวเกียรติกายเนี่ย มันมีการตั้งคำถามเยอะ ต่อคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ผมนี่ดูและฟังการถ่ายทอดตั้งแต่นาทีแรก จนกระทั่งนับคะแนนค่อยไปรดน้ำต้นไม้ ขุดดินถากหญ้า แต่ระหว่างนั้นก็อาจจะหยุดฟังบ้างหยุดดูบ้างเพราะว่าต้องไป เข้าห้องน้ำกินกาแฟ หรือไม่ก็ให้อาหารหมาแมวนะเพราะว่าผมจะ ต้องหุงข้าวแล้วก็ต้มเนื้อให้หมาประมาณ10 กว่าตัวที่อยู่ในซอยผมเนี่ยนะมื้อเย็น นอกจากมีอาหารเม็ดวางๆไว้มันถึงเวลาให้อาหารหมาประมาณ 4 โมงเย็นก็ ท่านที่ อภิปรายอยู่ในสภาตอนนั้นนะครับคนอื่นอาจจะฟังนะครับแต่ว่า หมาแถวในซอยผมในซอยบ้านผมมันไม่ได้ฟัง อันนี้ไม่ได้ว่าแบบเสียหายคือช่วงที่หมาไม่ได้ฟังการประชุมอภิปรายในสภาหมายความว่าผมไม่ได้ฟังเพื่อไปให้อาหารหมาพูดให้ด้วยอารมณ์ขันนะอย่าโกรธกันคือว่าช่วงนั้นหมาไม่ได้ฟังหมาหิวข้าวนะครับผมไม่รู้ใครพูดบ้างแต่ผมฟังตั้งแต่ ต้นจนจบเนี่ย เกือบทั้งหมดนะก็จะได้เข้าใจอารมณ์มันมีคำถามเดียวนะ มันมีคำถามคำถามเดียว จริงๆท่านฟังทั้งวันหรือท่านไม่ฟังก็ได้นะครับมาดู สื่อมวลชนสรุปแต่ผมอาจจะสรุปไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่าผม มองหาคำตอบคนละแบบกัน มีคำถามเดียวนะครับ ก่อนที่จะพักรายการแล้วเดี๋ยวมาคุยต่อให้ยาวนะครับ คำถามเดียวจากสมาชิก สภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกวุฒิสภาฝ่ายตรงกันข้าม ที่ต้องการตรวจสอบคุณพิธา จะได้ตัดสินว่าจะลงมติ ให้หรือไม่ให้เป็นนายก คำถามเดียวจริงๆนะที่ผม ติดตามฟังมาตลอดทั้งวันคำถามนั้นก็คือว่า ขอได้ไหม <laughs> ขอเถอะครับคุณพิธาขอได้ไหม คำถามเนี้ย ผมฟังแล้วมันโอ้โห เขาขอแบบสุภาพนะไม่กระโชกโคกฮากชี้หน้าด่าทอขอได้ไหมคุณพิธา อย่าแตะต้องมาตรา112ก็คือ อย่าไปแก้ไข พระราชบัญญัติ ประมวลวิธีพิจารณาความอย่าเอาพูดง่ายกฎหมายที่ ไม่ให้คนหมิ่นประมาทพระเจ้าแผ่นดินและ รัชทายาทนะ เพราะว่าถ้าหมิ่นแล้วโทษจะสูงนะ หรืออยากหมิ่นก็หมิ่นนะแต่โทษสูงก็อย่างที่โดนจับกันทุกวันนี้ก็เป็นไปตามกฎหมาย คุณพิธาก็จะแก้ไงเขาจะแก้หรืออาจจะยกทิ้งแล้วเขียนใหม่เลยอันนี้ก็เป็นคำตอบที่ต้องหานะครับพิธาไม่ตอบอ่ะ แต่ที่น่าเห็นใจสสฝ่ายที่อยากจะได้คำตอบเนี่ยเพื่อจะได้ตัดสินใจเนี่ย ถามแบบ คือชมว่าเรื่องอื่นๆดีนะ <laughs> เป็นร้อยๆเรื่องนะ ในนโยบายที่เขียนไว้ในเว็บไซต์เนี่ยซึ่งผมเข้าไปอ่านดีผมก็เลยบอกที่จริงผมก็ในใจก็คิดว่าขอได้ไหมนะสำหรับผมนะไม่เคยไปถามที่ไหนแต่ในใจผมอย่าไปยุ่ง นะสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ย คนทั้งชาติเขาเคารพคุณไม่มีวันแตะ ให้เสียหายได้หรอกนะ แตะไปทำไมนะเพราะว่าอันนี้มันเป็นจิตวิญญาณของประเทศชาติราชอาณาจักรของพวกเราทุกคน รับรองว่าทุกคนในประเทศไทยนะ แม้กระทั่งคนที่ ค่อยๆคิดแล้วก็อาจจะทำผิดไปบ้างในปัจจุบันเนี้ยเดี๋ยวพอโตขึ้น อ่านประวัติศาสตร์จะเห็นเองว่าเฮ้ยประเทศนี้มันยิ่งใหญ่จึงว่าขอได้ไหม อย่า ไปทำอะไรที่กระทบกระเทือนต่อสถาบันพระมหากษัตริย์นะเนี่ยเป็นคำถามที่ทั้งวันนะถาม แต่อาจจะมีวิธีถามไม่เหมือนกับสส ในช่วงแรกๆนะครับพรรคภูมิใจไทยคุณชาดาเนี่ย โอ้โหแบบนั้นเขาสุภาพมากนะครับ แข็งขันแต่ว่า พูดทั้งสองสามครั้งขอได้ไหมคือถ้าขอได้นะไม่ต้องยุ่งกับมาตรา112เนี่ย คุณพิธาได้เป็นนายกนะ คำตอบที่คุณพิธาตอบสองสามครั้งที่ลุกขึ้นเนื่องจากพาดพิงอะไรต่างๆเนี่ย คุณพิธาบอก ไม่ได้บอกว่าไม่ได้นะบอกว่า ผม จำเป็นต้องรักษาคำพูด สัญญาไว้กับประชาชน ก็ต้องทำตามสัญญา <laughs> ชักจะเป็นนักการเมืองแล้วนะครับคือตอบอ้อมไม่ตอบจริงถ้าตอบจริงๆขอได้ไหมไม่ได้ครับ ผมจะแก้112แกก็ไม่ตอบอย่างนี้บอกว่าต้องทำตามที่สัญญากับประชาชนผมก็ต้องหาคำตอบต่อนะถ้าผมเป็นสื่อมวลชนคุณสัญญากับใครไว้ <laughs> สัญญากับ คุณปิยบุตรหรือคุณพนิกา หรือสัญญากับคนที่มาชุมนุมสนับสนุน นะคนไหน <laughs> ที่สัญญาอันนี้ผมไม่รู้นะครับแต่เขาตอบว่าต้องทำตามที่สัญญาไว้กับประชาชน ก็คือว่าขอไม่ได้ครับไม่ให้ <laughs> ในผมแปลเองนะครับในวงเล็บในโน้ตของผมก็แปลว่าไม่ให้ครับผมจะแก้112เขาไม่ได้พูดตรงๆนะครับ เขาพูดตรงๆเขาก็หมดเรื่องการต่อสู้ มันจะได้เข้มข้นยิ่งขึ้นนะต่อสู้ทางภูมิปัญญาในสภาโอเคงั้นก็ ผมว่าพวกสวก็คงตอบว่า ถ้าขอไม่ได้งั้นก็ไม่ต้องเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วกัน เมื่อวานเสียงก็เลยเห็นชอบ324มีสวช่วยด้วย13คน ไอ้ที่ไม่เห็นชอบเนี่ย182นะสวช่วยไม่เห็นชอบด้วย34ที่งดออกเสียงก็เหมือนกับไม่เห็นชอบนะครับคือไม่199สวเนี่ย งดออกเสียง159เอาเป็นว่าขอไม่ได้ก็ไม่ต้องเป็นนายกนะแต่นี้ท่านที่สนับสนุนพรรคก้าวไกลและคุณพิธานะครับต้องเข้าใจนะอันนี้คือกระบวนการตามรัฐธรรมนูญคนที่เรียนรัฐศาสตร์มาเนี่ยผมรู้คำตอบนี้มาตั้งแต่ หลังเลือกตั้งแล้วเห็นเขาเอาเสียงมาผสมจะตั้งพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ย คำตอบในทางวิชาการนะครับใครๆก็รู้ว่าไม่ได้เสียงข้างมาก ก็ต้องตั้งรัฐบาลผสมอันนี้เป็นรัฐศาสตร์เบื้องต้นเมื่อตั้งรัฐบาลผสมแล้วไปว่าฝ่ายตรงกันข้ามจะไปออดอ้อนขอคะแนนยิ่งสวนี่โดนหนักนะครับ มันก็ไม่มีวันอะที่ใครก็จะมาโหวตให้แล้วยิ่งประกาศว่าจะเปลี่ยนแปลงสถาบันพระมหากษัตริย์ประกาศชัดเจนไอ้ที่ไม่ชัดก็คือว่า จะเปลี่ยนแบบไหนผมจำได้คุณพิธา สถาบันพระมหากษัตริย์ going forward in the 21st century นะผมจึงตั้งคำถามและนอนไม่หลับตั้งแต่หลังเลือกตั้งตอนอยู่ LA ว่าเฮ้ยเขาจะทำไงกับในหลวงของเราเนี่ย นะถ้าผมยังหนุ่มอยู่ผมจะต้องขอนัดสัมภาษณ์คุณพิธาถามคำถามอย่างที่ถามเมื่อวานนะ คุณจะทำยังไงกับสถาบันพระมหากษัตริย์คุณก็ตอบมาก็จบแล้วคุณก็ตั้งพรรคแล้วพวกเราจะได้โหวตสู้โหวตค้าน แล้วก็ ถ้าประชาชนส่วนใหญ่เอาตามนั้นก็เป็นตามนั้น ไม่ลงถนนนะไม่รุนแรง อันนี้ไม่ตอบนะครับอุตส่าห์ตั้งคำถามแล้วจะต้องให้เราทำวิทยานิพนธ์ปริญญาเอกกันหรือยังไง เจ้าอยู่หัวก็เลยอาจจะเนื่องจากการอภิปรายในสภาเมื่อวานนะครับ ก็เลยเอาเสื้อและหมวกที่ ประชาชนชาวไทยเขาจัดให้ ที่เมืองโลซาน เมื่อปี เดี๋ยวค้นข้อมูลนิดหนึ่งนะคือผมไป เมื่อวันที่6ธันวาคมนะขอเอาภาพวันที่6ธันวาคมที่โลซานให้ท่านดูนิดหนึ่งนะครับ นี่ก็จะเป็น ภาพที่สนาม กลางเมืองโลซาน เมืองที่พระเจ้าอยู่หัวกับสมเด็จย่า ประทับอยู่ในช่วงเรียนหนังสือในช่วงเด็กๆเลยนะครับช่วงนั้น เมื่อวันที่6ธันวาคมปี 2014นะหรือ 2557 ผมกับ คณะเล็กๆนะที่ตระเวนบรรยายเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง <laughs> ในยุโรปในอเมริกา ผมก็เป็นผู้บรรยายแล้วก็มีทีมงานที่เขาจัดการเดินทางหาสตังค์หาสปอนเซอร์สักไม่กี่คนหรอกครับ 7-8 คนนะผมก็ไปหลายหลายเมืองใน จะว่าในโลกมันก็ใหญ่เกินไปก็ไปอังกฤษไป มาดริดไปบาร์เซโลนานะไป ประเทศจอร์แดนอะไรเงี้ยนะครับ แล้วนี่ก็ไปโลซาน วัน ช่วง วันเฉลิมพอดีนะครับวันที่6พวกคนไทยที่ยุโรป ไม่ใช่แค่สวิตเซอร์แลนด์นะครับ เขาก็เช่ารถเหมารถบัสคันมาฮือมากันโหเยอะแยะไปหมดเลย เต็มไปหมดเลยแล้วก็มาฉลองเขาไม่จะฉลอง วันที่5ธันวาคมก็คือเป็นวันที่6ในตอนนั้นนะครับที่โลซานนะผมก็ไปนะ เพราะว่าไปจัดนิทรรศการกับคณะที่เราได้เงินทุนไปนิดหน่อยส่วนใหญ่ก็ได้สัก ประมาณสักล้านบาทอะไรพวกนี้แล้วก็เป็นค่าใช้จ่ายเอาพวกกาแฟดอยตุงไปโชว์ทำขนมให้กินติดนิทรรศการนะอันนี้เป็นนักสื่อสารมืออาชีพแล้วก็เขาก็ให้ผมเป็นผู้บรรยายนะ ขึ้นอภิปรายกับพวกฝรั่งบ้างอะไรบ้างนะครับผมก็จะบรรยายเรื่อง sufficiency economy อะไรก็ทำไปนะครับ ก็ วันที่6ก็ไป งั้นในภาพนี้ท่านจะเห็นว่าโอ้โห คนไทยในยุโรปนะก็มากันไม่ใช่แค่สวิตเซอร์แลนด์เช่ารถบัสกันมาแล้วก็ โอ้โหมันแน่นไปหมดเลยนะครับเรียกว่า อาจจะหลายพันคนหลายพันคนอาจจะใกล้ๆ5 6 7 พันนะประมาณนั้นนะครับ ถือว่าเยอะมากนะครับ แล้วก็ได้แลกเปลี่ยนอะไรต่างๆกันเขาก็ทำเสื้อทำหมวกมาผมก็เลยได้มาชุดหนึ่งหาจังหวะใส่อยู่ก็ดังที่ใส่ในวันนี้นั่นคือที่โลซานนะครับ ก็ ภาพที่เห็นเนี่ย บนจอนะครับก็จะเป็นภาพ นักเป่าแซกโซโฟนคนดังของประเทศไทยนะ คุณโก้แซกแมนนะเขาก็ไปเป่าแซกโซโฟน แล้วก็ มีคนทยอยขึ้นพูดท่านทูตบ้างใครต่อใครบ้างผมก็ขึ้นไปพูดหน่อยนึง <laughs> นะ มันก็เลยมีความรู้สึกว่าแม่มันอบอุ่นใจนะ คำถามใหญ่ๆสำหรับผมที่ควรถามตัวเองหรือทุกคนที่ควรถามเมื่อวาน หลังจากเกิดปฏิสัมพันธ์ทางความคิดกับรัฐสภาและคุณพิธาและสารพัดสสสวเนี่ยคือว่า ราชอาณาจักรไทยเนี่ย ยิ่งใหญ่ด้วยเหตุใด นะ ผมไม่ตั้งคำถามว่าราชอาณาจักรไทยยิ่งใหญ่หรือเปล่านะครับไม่ตั้งเลยนะ ความยิ่งใหญ่นะมันเป็นความยิ่งใหญ่เชิงเปรียบเทียบพูดถึงว่าในแหลมทองหรือสุวรรณภูมิเนี่ย คนอินเดียโบราณก็เรียกสุวรรณภูมินะความยิ่งใหญ่ซึ่งตอนนั้นอาจจะไม่ใช่มีราชอาณาจักรสยามหรือไทยนะครับ แต่มันก็เริ่มมาจาก การที่พวก คนอินเดียโบราณพวกพราหมณ์พวกฮินดูเนี่ยเดินทางมาเผยแผ่หรือทำมาค้าขายเผยแผ่ปรัชญาศาสนา มันก็อาจจะมา ทางตะวันตกภาคพื้นดินมาทางเรือทางใต้แหลมมาลายูแล้วก็ขึ้นมาก็จะเป็นศรีวิชัยทวาราวดี แล้วก็ราชบุรีอู่ทองนครปฐมนี่คือว่า ปฐมเขตปฐมอาณาจักรแห่งทวารวดีใช่ไหม นะอู่ทองนี่ถือเป็นหลักเลยอู่ทองปัจจุบันเป็นอำเภอหนึ่งนะเป็นแหล่งโบราณคดีที่สำคัญของประเทศไทยนะมันไม่ใช่แค่ อำเภออู่ทองสุพรรณบุรีหรือสระยายโสมที่ผมชอบไปกินข้าวแกงหรือว่าซื้อข้าวหลามที่นั่นนะครับ อันนี้ครับ ไม่ต้องตั้งคำถามว่า สยามหรือไทยเนี่ยเป็นราชอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ใช่ไหมอันนี้ไม่ต้องตั้งคำถามอ่านประวัติศาสตร์ใช้ชีวิตมาแค่ 60-70 ปี ย้อนกลับไปดูผู้ยิ่งใหญ่ทางประวัติศาสตร์บันทึกไว้ มีคำตอบเรียบร้อยแล้ว ไทย ยิ่งใหญ่ในพื้นที่เขตแหลมทอง คำถามต่อไปก็คือว่า ราชอาณาจักรไทยยิ่งใหญ่ด้วยเหตุใดนะ ทุกท่านที่เพิ่งเกิดหรือเด็กที่เพิ่งโตแล้วเริ่มชุมนุมประท้วงเนี่ย ไปหาคำตอบก่อนนะ ผมได้คำตอบพอควรแต่ว่าชีวิตนี้คำตอบไม่หยุดยั้งคำถามไม่หยุดยั้ง ราชอาณาจักรไทยยิ่งใหญ่ด้วยเหตุใด ก็เหตุที่ว่าเรามีความเข้มแข็งในสถาบันทางการเมืองซึ่งในอดีตนั้นก็คือสถาบัน พระมหากษัตริย์ พูดง่ายๆพระเจ้าแผ่นดินของไทยเนี่ยทำให้ประเทศไทยมั่นคงหรืออาจจะขยับขยายกว้างกว่าเดิมนะหรือบางทีจำเป็น อาจจะถูกหดไปมากหรือหายไปเลยบนแผนที่เพราะว่าฝรั่งมาเอานะ ก็ไม่ยอมให้ไปนิดๆหน่อยๆอย่างที่เราเคยพูดกันฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงเสียมราชพระตะบองศรีโสพลจอชาวปีนังเกาะหมาก ไซบุรี <laughs> ปาริกาลันตันตังกานูอ่ะ มันถ้าไม่ให้เดี๋ยวเราจะหายหมดทั้งประเทศเพราะฉะนั้นราชอาณาจักรไทยเนี่ย ยิ่งใหญ่ แน่นอน ใน อาณาบริเวณของเราใน อนุภูมิภาคหรือในแหลมทอง ไม่มีกังขา สองยิ่งใหญ่ด้วยเหตุที่ว่าเรามี การระบอบการเมืองการปกครอง เสาหลักคือสถาบันพระมหากษัตริย์ทำให้เรายิ่งใหญ่มั่นคง ขยายดินแดนพอควร <laughs> ไม่มากจนกระทั่งเป็นพวกอังกฤษฝรั่งเศส นะแต่ว่า นั่นแหละสถาบันพระมหากษัตริย์จนกระทั่ง ถึงสมัย 2475 ยังคงยิ่งใหญ่อยู่นะครับไปศึกษาดูแล้วกันนะถ้าไม่เข้าใจแล้วอยากจะแก้ไขไปอ่านก่อน เรียนหนังสือนะแล้วค่อยชุมนุมประท้วงหรือค่อยตัดสินว่าจะแก้ไขมาตราอะไรก็แล้วแต่112หรือว่า108 พันประการ ผมคิดว่าคำตอบคือว่ามันเริ่มต้นความยิ่งใหญ่ด้วยความยิ่งใหญ่ของสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งจะสืบต่อ พระราชอำนาจและภาระหน้าที่มาโดย รัชทายาทองค์ต่างๆจนกระทั่งปัจจุบันมาถึงยุครัตนโกสินทร์ ก็จะเป็นรัชกาลที่10เดี๋ยวจะมีต่อนะ ตัวบุคคลที่มาเป็นรัชทายาทและเป็นพระเจ้าแผ่นดินหรือเจ้าฟ้าพระองค์ต่างๆเนี่ย คือสัญลักษณ์ที่สืบเนื่องมาจาก บรรพบุรุษที่ยิ่งใหญ่เพราะฉะนั้นคำตอบที่สองต่อคำถามที่สองคือว่า ความยิ่งใหญ่ของเราเริ่มต้นที่สถาบันพระมหากษัตริย์ใช่ไหมนะ เสร็จแล้ว ถ้าเป็นคนหนุ่มคนสาวหรือเด็กๆที่ศึกษาเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์ก็เหมือนผมในวัยหนุ่มอ่ะ พอได้คำตอบแล้ว ถ้าเกิดจะไม่ได้คำตอบเถียงกันต่อนะครับไม่ว่ากันเถียงกันในสภานอกสภา ชูป้ายพูดให้มันเพราะๆหน่อยแล้วกันนะครับไม่ใช่ไปขวางทาง ขบวนเสด็จไม่ต้องนะครับขวางทางคนที่คิดไม่เหมือนกันพอได้นะครับ แล้ว คำถามต่อไปคือเมื่อยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่ด้วยสถาบันมหากษัตริย์ แล้วจะทำยังไงกันต่อไปโอเคยังมีกลุ่ม1 2475บอกโอเคงั้นก็ลดความยิ่งใหญ่ซะเพราะเราเป็นนักเรียนนอก <laughs> เราเป็นพวกมีอำนาจเราอยากจะขอแบ่งความยิ่งใหญ่บ้างมันก็เกิดการยึดอำนาจ2475นี่ผมพูดแบบง่ายๆเพื่อให้เข้าใจแบบไปศึกษาต่อหรือจะมาทะเลาะ ถกเถียงกันเชิงวิชาการได้เลยกับใครก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นพระราชอำนาจก็ถูก ยึดไปเกือบหมดเหลือเป็นสัญลักษณ์นั่นคือ2475เป็นต้นมายังยิ่งใหญ่อยู่เพราะว่าทุกคนยังเห็นว่ารัฐธรรมนูญทุกฉบับที่เขียนมาเนี่ยสถาบันพระมหากษัตริย์ยังยิ่งใหญ่อยู่ยังเป็นสัญลักษณ์ถ้าขืนไม่มีเลยนะครับ เอาคนธรรมดาไปเป็นประธานาธิบดีแล้วไอ้คนธรรมดามาเป็นนายกไอ้สองคนนี้ก็ทะเลาะกันตายนะเพราะมันไม่มีพื้นฐานทางประวัติศาสตร์วัฒนธรรมอารยธรรมมาตั้งแต่ ตีซะว่า พันปีก็ได้นะครับถึงทวาราวดีศรีวิชัยทวาราวดีมาถึงสุโขทัยสุโขทัยจะใกล้ๆ800 ปีละนะ นักประวัติศาสตร์โบราณคดีปัจจุบันนี้ถ้าย้อนไปถึงทวาราวดีให้บวกไปอีกประมาณสัก500-600 ปีคร่าวๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็ มันเริ่มต้นที่สถาบันพระมหากษัตริย์ยังไม่จบลงนะ ต่อเนื่องมาที่ว่าพวก นักเรียนนอกและพวก มีอาวุธอยู่ในมือขอแบ่งเอาไป แต่ก็ยังให้ พระองค์ยังคงทำหน้าที่อยู่จนทุกวันนี้นะครับมันคำถามก็คือว่า แล้วคุณจะริดรอน อำนาจของพระเจ้าแผ่นดินกันไปอีกหรือไปถึงไหนด้วยเหตุอะไรอันนี้ หาคำตอบกันให้ได้แล้วกันนะครับคนรุ่นปัจจุบันส่วนผมเนี่ยมีคำตอบ แล้วก็ไม่อยากบอกเพราะผมพูดง่ายจะใช้ชีวิตโดยสงบ ก็เหมือนคนแก่ทั่วไปอะแต่คนแก่ที่อยากรู้อยากเห็น ก็ใช้ปรัชญาในการตั้งคำถามพอได้คำตอบแล้วก็ขี้เกียจบอก เด็กๆให้เขาทะเลาะกันไปนะแต่ถ้าเขาเกิดทะเลาะกันรุนแรงเราก็จะอธิบายวิธีทะเลาะกันแบบสุภาพนุ่มนวลสันติอหิงสาหน้าที่ของคนแก่หรือคนชราก็ผมคิดว่าพอแล้วเท่านี้เพราะว่า ไม่เปลี่ยนโลกละ <laughs> หาคำตอบให้นะแล้วแบ่งกันทะเลาะแล้วก็เด็กๆก็ไปเปลี่ยนโลกเอา นั่นคือที่กำนันสุเทพบอก the power of change เพราะฉะนั้นต่อไปเนี้ย เราจะทำยังไงต่อไปกลับมาที่การประชุมสภาเมื่อวานนะครับ มันก็มีเรื่องของคนรุ่นใหม่ผมก็คิดว่าเอ๊ะแล้วคุณพิธานี่แก หนึ่ง ขอไม่ได้อยู่แล้ว ก็จะแก้มาตรา112นะ คือไม่พูดตรงๆแต่พูดว่าจะทำตามที่สัญญากับประชาชนอย่างที่ผมอธิบายไปแล้วผมก็ต้องตอบว่า คุณพิธาก็บอกว่าขอไม่ได้แก้ไม่ได้ แล้วจะทำยังไงต่อไปผมก็ไม่รู้นะ <laughs> คำตอบเมื่อวานนี่คือว่างั้น อยู่ก็ไม่ต้องเป็นนายก เดี๋ยวคุณพิธาบอกว่า ไม่ยอมแพ้เดี๋ยวจะไปหาตัวเลขมาเพิ่มดูกันจะสู้ต่อไปยังไงผมก็จะเฝ้าดูด้วยความเพลิดเพลินทางรัฐศาสตร์ เมื่อวานมีบางเกร็ดนะครับที่ผมคิดว่า เล่าให้ฟังกันแล้วกันนะครับ มีเรื่องใหญ่ สำหรับผมนะท่านผู้ฟังหรือท่านผู้ชมหรือนักข่าวอาจจะไม่ได้มองเห็นจุดนี้ผมว่าไม่เห็นมีใครพูดถึงนะครับอาจจะมีคนพูดถึงแล้วผมไม่เห็นก็ได้คือว่า การตอบโต้ระหว่างคุณพิธากับสมาชิกวุฒิสภาเสรีสุวรรณภานนท์ นะก็คือเสรีสุวรรณภานนท์กับพิธาลิ้มเจริญรัตน์ที่จริงคุณเสรีเขาไม่ได้จะตอบโต้แหละเขาก็ลุกขึ้นอภิปรายซึ่งผมประทับใจสวหลายคนนะครับ แม้ว่าจะมาจากการแต่งตั้งหรือเลือกตั้งคัดสรรทางอ้อมอะไรก็ตาม พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าต้องการคำตอบเหมือนกับขอได้ไหมอะไรประมาณนั้นนะต้องการคำตอบนะเรื่อง มาตรา112นะ มันแล้วก็คุณเสรีสุวรรณภานนท์ก็อภิปรายนะอธิบายไปตลอดเวลาว่า เข้าใจประชาชนต่อว่าด่าทอตำหนิไม่มีความสุขเลยแต่ว่า เราก็ต้องทำหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญแล้วก็เป็นตัวแทนของประชาชนทั้งประเทศ ด้วยจิตวิญญาณและก็ภาระหน้าที่อย่างเป็นทางการด้วยไม่ใช่ว่าเป็นสวคนอื่นแต่งตั้งมา แล้วจะไม่รับใช้ประชาชน คุณเสรีพูดได้ดีมากครับผมรู้จักคุณเสรีสุวรรณภานนท์มาตั้งแต่สมัยเป็นสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญว่าเป็นสสรด้วยกัน เป็นนักกฎหมายมือหนึ่งของไทยแหละนะครับ เคยเป็นนายกสภา หรือว่าสมาคมทนายความอะไรประมาณนั้นแล้วคุณเสรีก็มีบทบาทในสภาเรื่อยๆมานะในระดับสภาสูงหรือสภาวุฒิสภา รู้จักเข้าใจ และเชื่อมั่นในจิตวิญญาณของนักกฎหมายแบบอย่างของคุณเสรีสุวรรณภานนท์แต่แล้ว คุณเสรีสุวรรณภานนท์ก็อภิปราย ไปถึงเรื่องที่ว่า คุณพิธาเนี่ยจะแก้ไขมาตรา112แล้วก็ ไป จะเรียกว่ายุยงหรือทำนะคือไปทำให้เด็กรุ่นใหม่ๆเนี่ยเปลี่ยนความคิด มีความคิดเป็นปฏิปักษ์ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์อะไรทำนองนี้นะครับลองกลับไปฟังแล้วกัน แล้วคุณเสรีแกก็อภิปรายบอกว่า ก็ชัดเจนอันนี้ไม่ต้องเถียงเพราะมันจะมีคลิป มีภาพบนเวทีมีการติดสติกเกอร์บอกว่าจะแก้ไขก่อนแล้วเดี๋ยวถ้าแก้ไขไม่ได้ก็ ยกเลิกนะอันนี้อยู่บนคลิปนี้เราจะเห็นบ่อยๆนะครับแล้วก็จะมีคลิปที่เด็กๆที่ไปประท้วงต่อต้านสถาบันมหากษัตริย์แล้วก็ถูกจับถูกสัมภาษณ์แล้วบอกว่าเนี่ยทางพวก พรรคก้าวไกลเขาเป็นคนมาช่วยดูแลจัดการแล้วตอนนี้เขาทำไมไม่มาช่วยอันนี้จะมีอยู่ในคลิปนะครับโอเคครับจบนะ ผมก็นั่งดูอยู่ พิธาเขาก็เหมือนหนุ่มใจร้อนอันนี้ผมสรุปเองจากดูภาพเมื่อวานนะครับเขาก็จะลุกขึ้นชี้แจงพาดพิงอยู่เป็นระยะระยะซึ่งก็ดีมันจะได้ สบายอกไปนะครับคุณพิธาก็บอกว่าแต่มันพอฟังแล้วมันก็หงุดหงิดอ่ะ หมายถึงว่าคุณเสรีคงหงุดหงิดแต่เขาเป็นผู้ใหญ่กว่าคุณพิธาเยอะเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับคุณพิธาบอกว่าการจะเป็นผู้นำเนี่ยจะมาดูคลิปอะไรเฉยๆไม่ได้บางทีมัน fake นะ fake news ไงคืออาจจะเป็นคลิปปลอมเพราะฉะนั้นอย่าไปเชื่ออันนี้ผมสรุปพูดใหม่ในภาษาของผมเองนะครับเพราะฉะนั้นเขาจะต้องรอบคอบ คือถ้าผมเป็นคุณเสรีก็เหมือนกับเฮ้ยนี่มันชิ่งเรานี่หว่า <laughs> ประมาณนั้นนะครับ คุณพิธาบอกว่าสำหรับเขาต้องตรวจสอบนะ มันก็ถูกอ่ะนะ เสร็จแล้วคุณเสรีก็ลุกขึ้นมาพูดอีกทีหนึ่งบอกว่า ไปดูคลิป มันอยู่ในคลิปใครๆก็รู้ แล้วตาของคุณพิธาดูก็รู้อยู่แก่ใจอะไรประมาณนี้นะครับผมไม่ใช่ ทวนซ้ำคำต่อคำไม่ได้ลอกเทปมา ฟังแล้วจำนะ ก็ประมาณนี้ดูแล้วก็ควรจะรู้อยู่แก่ใจคุณพิธาก็ ไม่พอใจเลยนะอันนี้ผมคิดเองนะครับแกก็ลุกขึ้นตอบอีกทีบอกว่า ท่านประธานครับ ท่านสวจะรู้ได้ไงไม่ใช่ตาของท่านตาของผมจะมารู้ได้ไงผมมองแล้วเห็นอะไร <laughs> ไอ้แบบนี้ผมบอก สนุกว่ะอะไรผมก็ว่างั้น ก็คือหมายความว่า เป็นหนุ่มใจร้อน ถ้าเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วเถียงคำไม่ตกฟากอย่างที่แม่ผมเคยว่าผมไว้ตอนเด็กๆไอ้นี่เถียงคำไม่ตกฟากก็คือเมื่อวานเนี้ยจุดเนี้ยคือความเป็น หนุ่ม เลือดร้อนของพิธาที่ผมวิเคราะห์แบบ จิ๊กเดียวบอกเฮ้ยไม่ต้องพูดก็ได้นะครับ คือพี่เขาว่านะคือคุณเสรีก็เรียกพี่เลยก็ได้นะครับ <laughs> แล้วค่อยไปชิ่งเอาทีหลังนะใช้วิธีพูดแบบงดงามทีหลังแต่ไม่ครับเขาก็ทันทีเลยครับขึ้นมาบอกว่าไม่ใช่ตาของคุณแล้วคุณจะไปรู้ได้ไงทำนองนี้นะท่านไปฟังเทปเก่าๆเทปเดิมเมื่อวานนี้ ถ้าลอกมานะว่าเขาพูดว่าไงก็จะเห็นคำนั้นชัดเจนแต่ผมก็ได้ความรู้สึกนี้ว่า ก็พูดง่ายๆคือคุณเสรีจะรู้ได้ไงว่าผมคิดยังไงมันตาของผมไม่ใช่ตาของคุณอันนี้ผมตีความอีกทีนึงตรงนี้ผมก็เลยได้สติว่า หรือผมเสียสติก็ไม่รู้ว่าเขาใจร้อนเนาะ แล้วผมก็คิดเรื่อยเปื่อยไปนะครับว่าถ้าเกิดเขาเป็น รัฐมนตรีต่างประเทศหรือเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็เกิดไป พูดอะไรไม่ถูกใจกันกับผู้นำชาติต่างๆในอาเซียนไม่ต้องไปถึงแบบนาโต้หรือว่า UN หรือ EU หรืออเมริการัสเซียอะไรคือไม่ต้องเลยนะครับคือถ้าเกิดแบบ ใครว่ามาเถียงทันทีอย่างเงี้ย มันเหนื่อยนะแล้วก็ทางฝ่ายโฆษกกระทรวงการต่างประเทศโฆษกรัฐบาลต้องตามแก้ตลอดเวลาอันนี้ก็ฝากไว้นะครับผมเป็นคนแก่คิดมาก และไม่ใช่เรื่องใหญ่นะคงไม่มีใครตั้งข้อสังเกตผมเห็นการ ลุกการรับในช่วงนี้ ซึ่งมันไม่ใช่สาระใหญ่โอ้โห ใจร้อนจังนะอันนี้ก็เป็นเกร็ดหนึ่งนะครับนอกนั้นนี่เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่ผมดูแล้วก็ โอเคจับทำได้ก็ไม่ทำก็ไม่ได้นะครับ ตอนที่คุณพิธา นั่งฟังเรื่อยๆก็จะแสดงสีหน้าท่าทางต่างๆนะภาษาฝรั่งถ้าคุณพิธาต้องการภาษาฝรั่งเขาเรียกว่า body language แกก็จะทำคิ้วขมวดขยักหน้าหันไปทางโน้นหันไปทางนี้ <laughs> แล้วก็ คุณสิริกัญญาตันสกุลว่าที่รัฐมนตรีคลังคนสนิทเพราะนั่งติดกันกับคุณพิธาเนี่ยเขาก็จะคุยกันเป็นระยะระยะคุณสิริกัญญาก็จะGoogle Search มันจะมีโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์อยู่ข้างหน้า search ไป search มาซึ่งตอนหลังผมเดาว่าคงจะเป็นการค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องInternational Criminal Court นะศาลอาญาระหว่างประเทศนะเพราะว่าถูกวิจารณ์พาดพิงพอก็ปรึกษาดูจออะไรกันนะ ข้อสังเกตที่จริงไม่มีคำแนะนำอะไรจากผมนะครับเพราะคุณพิธามีประสบการณ์ในสภานะ ผมมีประสบการณ์แป๊บเดียวนะ 5-6 ปีนะแต่ว่า มันน่าจะเป็นเรื่องเดิมคือว่า ต้องระวังกล้องไว้เรานั่งคุยนั่งเกาหัว <laughs> แคะจมูกหรือว่า โน้ตหรือดูภาพลูกครอบครัว หรือบางคนอาจจะดูภาพโป๊ <laughs> ในยุคผมมีนะครับ กล้องก็จะซูมมานะครับเดี๋ยวนี้โอเคสภาใหญ่ขึ้นคงจะมีที่ให้ตั้งกล้องได้เยอะขึ้นนะผมไม่เคยไปสภาชุดใหม่เนี่ยครับ สภาอาคารใหม่นะผมอยู่คนรุ่นเก่าก็เลยบอกเฮ้ย ถ้ายังไงต้องสมมติว่ากล้องจับตัวเราอยู่เสมอต้องระวังให้ดีนะครับสมมติว่าคุณพิธาจะตะแคงหูเข้าไปฟังคุณสิริกัญญาก็อย่าให้มันใกล้นักเนี่ยเดี๋ยวคนเขาจะนินทาไอ้เราก็คิดเรื่อยเปื่อยไป เพราะว่าสองคนนี้ก็อยู่ใกล้ๆกันก็น่ารักช่วยกันดีแล้วพอถึงเวลาคุณพิธาก็อภิปรายเรื่อง ICC นะฮะ International Criminal Court อะไรเนี่ยนะครับ ผมก็เลยโอ้สงสัยคุณสิริกัญญาเขาช่วยค้นหาข้อมูลแล้วก็ยังไม่ทันแปลคุณ พิธาก็เลยใช้ภาษาอังกฤษทับไปหลายประโยคเลยผมก็เลยเกาหัว มันพูดว่าอะไรวะนะงงเหมือนกันนะครับ คนที่ยิ่งไม่เคยคุ้นเคยกับภาษาอังกฤษด้วยแล้วเนี่ยก็จะนั่งเกาหัวยิ่งชาวบ้านที่รออยู่ข้างนอก <laughs> พวกสีส้มก็ไม่รู้พี่พิธาพูดอะไรก็คือว่าเขาก็พูดภาษาอังกฤษเลย อันนี้ก็เป็นโลกสมัยใหม่ของคนรุ่นใหม่แล้วนะครับอังกฤษบ้างไทยบ้างนะผมก็ทำบ้างเพราะเห็นเด็กๆเขาทำกัน พอเป็นสมัยผมเรียนจบมาใหม่ๆพูดอังกฤษ คำไทยคำเนี่ยโดนลุยตลอดนะ โดนลุยตลอดนะทำตัวเป็นนักเรียนนอกตอนหลังก็คือเราพูดอังกฤษปนไทย เมื่อเป็นการพูดคุยทางวิชาการกับเพื่อนๆหรือนักวิชาการอันนี้ อนุโลมเพราะว่าไม่งั้นมันช้านะ แต่ถ้าออกมาข้างนอกหรือเป็นนักสื่อสารมวลชนถ้าจะใช้ภาษาอังกฤษปุ๊บหรือเป็นนักการเมืองเนี่ยถ้าจำเป็นต้องใช้ก็ ใช้ปุ๊บแล้วก็กำกับด้วยวงเล็บหรือคำแปลนะ แล้วหลังจากนั้นก็พอเข้าใจกันแล้วก็ภาษาไทยต่อไปอันนี้ก็เป็นวิธีการสื่อสารถ้าไม่เชื่อก็ไม่ว่าอะไรกันนะครับก็ ผมพอเข้าใจพูดภาษาอังกฤษไงผมอ่านรู้เรื่องหรือฟังพอรู้เรื่องถ้าไม่รู้เรื่องผมก็ Google ตามแต่เมื่อวานก็ขำดีแล้วอาจจะเป็นการที่คุณอดิศรเพียงเกตแกให้ท้ายนิดหน่อยก็ได้นะครับแกก็ชมบอกว่าไอ้เรื่องการศึกษาพิธาไม่ต้องห่วงเพราะแกจะหนุนคุณพิธาใช่ไหมอดิศรเพียงเกตแกบอกว่า Harvard MIT ไม่ต้องห่วงเลยนะ ผมที่ห่วง <laughs> ไอ้พวก Harvard MIT UPenn Ivy League เนี่ยครับผมห่วงว่าจะพูดกันไม่รู้เรื่อง แล้วก็จริงครับพอถึงเวลาอภิปรายก็ยกประโยคภาษาอังกฤษมา 2-3 ประโยค คนส่วนใหญ่จะไม่รู้ทันทีครับเพราะว่าพวกเราเป็นคนไทยเรียนหนังสือในประเทศไทยเป็นส่วนใหญ่และเป็นสสกัน เพราะฉะนั้นก็เป็นข้อบกพร่องทางการสื่อสารหรือเป็นความเท่ของการสื่อสารแล้วแต่พ่อแม่พี่น้องประชาชน หรือว่าแฟนคลับ <laughs> จะว่ากันไปนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ ส่วนเรื่องใหญ่ๆอื่นๆท่านไปเถียงกันเอาเองแล้วกันผมคิดว่าคำถามต่อไปก็คือแล้วยังไงนะ แล้วยังไงก็ แล้วแต่นะจะยังไงกันต่อไปที่จริงผมไม่ได้มีความกลุ้มใจอะไรนะครับเพราะว่า รัฐบาลไทยมีเสมอไม่ว่าใครก็ใครก็เป็นนายก และเมื่อผมใช้ปรัชญาชีวิตช่วงปลายว่า อยากเห็นรัฐบาลเล็กลงไม่ยิ่งใหญ่มากนักนักการเมืองไม่ต้องมากลางมาใหญ่มากนักผมผ่านโลกมาเยอะแล้วเบื่อ ผมไม่อยากทำงานเสียภาษีให้กับคนทุจริตคอร์รัปชันผมก็จะคิดแบบ สมัยก่อนก็จะมีนักคิดทางแถวแถวภาคตะวันออกอเมริกานะครับผมก็จะพูดบ่อยแถวฮาร์วาร์ดนั่นแหละนะครับแต่เป็นยุคก่อนศตวรรษที่18 19นั่นแหละนะครับพวกที่มองธรรมชาติแล้วเห็นความจริงเนี่ยพวก transcendentalism นะ ก็เขาอยากเห็นรัฐบาลเล็กลงนะพวกอเมริกันสมัยก่อนรัฐบาลเล็กลง จ่ายภาษีน้อยลงมันจะได้ไม่กลางมากนักไอ้พวกประธานาธิบดีสสสว แล้วเราอย่าไปยุ่งกับรัฐบาลมากนักนะเราอยู่ของเราไปนะแล้วไม่ต้องมายุ่งกับเรานะอันนี้ก็เป็นความคิดแบบเฮนรี่เดวิดทอโรนะ อาจารย์ของทอโรก็จะเป็นราล์ฟวอลเดอร์เอเมอร์สันกวีผู้ยิ่งใหญ่ของอเมริกาในยุคนั้นนะครับ อเมริกาภาคตะวันออกเนี่ยตอนนั้นมี Harvard College อยู่ที่นั่นนะครับ ก็ คือผมก็อยากได้รัฐบาลเล็กๆรัฐบาลที่ไม่ใช่ว่าจะใหญ่กลางแล้วไม่ฟังขอไม่ได้นายกที่ขออะไรแล้วไม่ให้เนี่ยครับ <laughs> ผมไม่เอานะผมก็ว่าอย่างนั้นเอาละครับเวลาของรายการ โลกยามเช้าคิดมากไปเปล่าไม่รู้นะครับแต่ว่าฝากให้คิดต่อส่วนผมถ้าได้คำตอบแล้วผมก็ นอนหลับสบายเท่านั้นเองครับสวัสดีครับ